ร้านพูลลูนยางแตกนะคะ นี่เลยนะคะ มาอัปเดตล้อมือ2เข้าใหม่วันนี้นะคะ ที่ร้านนะคะมีให้เลือกอีกเพียบนะคะ นี่ค่ะ ก้านยกสีเทากันนะคะ ราคาถูกๆเลยค่ะนะคะ นี่ค่ะ ใบพัดนะคะ ขอบ 20 ค่ะ ยางปี 21 สวยๆเลยนะคะ นี่ค่ะ ก้านยกยางปี 23 นะคะ แล้วก็มีก้านยกงานโปรแม็กค่ะ ยางนิโตะนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็มีราคา 5,900 4,900 5,900 นะคะ ก้านยกค่ะ ราคาถูกๆเลยนะคะแม็กออฟโรดนะคะ มีออฟโรดขอบ 16 นะคะ ยางสวยๆเลยนะคะ มียางใหม่ 1 เส้นนะคะ นี่ค่ะ ยางสวยๆเลยค่ะ ปี 21 กับปี 22 นะคะ นี่ค่ะ มาเริ่มกันที่ชุดแรกเลยนะคะ ชุดนี้นะคะเป็นแม็กออฟโรดนะคะ ขอบ 16 นะคะ นี่ค่ะล้อสวยๆเลยนะคะ ยาง 265 7 56 นะคะ ยางปี 21 กับปี 22 ค่ะ นี่ค่ะ ตุ่มยังติดอยู่เลยนะคะ ชุดนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 10,900 บาทนะคะ 10,900 บาทค่ะ นะคะนี่ค่ะออฟโรดนะคะ ขอบ 16 ค่ะ ชุดนี้ก้านยก SUV นะคะ กว้าง 9 ออฟ 0 ค่ะ นะคะ ยาง 265 60 18 นะคะ ปี 21 ค่ะ นะคะ ชุดนี้นะคะ ปี 21 นะคะ ชุดนี้นะคะ นี่ค่ะ ก้านยก SUV กว้าง 9 ออฟ 0 ค่ะ ราคาอยู่ที่ 8,900 บาทนะคะ 8,900 บาทค่ะ ชุดนี้แม็กเวลค่ะ ล้องาน KC นะคะ เงาเงาเลยนะคะ ยาง 255 50 18 ปี 21 ค่ะ ใส่รถ 5 รูนะคะ ชุดนี้ราคาอยู่ที่ 5,900 บาทเท่านั้นเลยนะคะ 5,900 บาทล้อเงาเงาเลยนะคะ ชุดนี้ค่ะแม็กเวลค่ะ นี่ค่ะ 4,900 บาทนะคะ นี่ค่ะ 5 รูนะคะ 4,900 บาทค่ะ แล้วก็มี Max CE 28 ชุดนี้ค่ะ ยางปี 22 นะคะ Max CE 28 ค่ะ เนี่ยค่ะ กว้าง 9.54 ลูกนะคะ 9.54 วงค่ะ ความกว้างนะคะ นี่ค่ะ CE 28 นะคะ ใส่รถ 6 รูค่ะ ชุดนี้นะคะอยู่ที่เอาไปอยู่ที่ 5,900 บาทค่ะ 5,900 บาทนะคะ ก้านยก SUV ค่ะ สีเทากันหยอดแดงค่ะ ยางนิโตะนะคะ เอาไปถูกๆเลยนะคะ ชุดนี้นะคะ ยางปี 20 ค่ะ เป็นล้อสีเทากันนะคะ อันนี้ไม่ได้เช็ดนะคะ ด้านหลังนะคะ คราบนี้เช็ดออกนะคะ เนี่ยค่ะนี่ค่ะ เช็ดออกนะคะ นี่ค่ะ นะคะ กว้าง 9 ออฟ 0 นะคะ ยางนิโตะค่ะ นี่เลยค่ะ ดอกยางนะคะ ถูกๆเลยนะคะ ชุดนี้นะคะ นี่ค่ะ ชุดนี้เอาไปราคาอยู่ที่ 8,900 บาทนะคะ การยก SUV กว้าง 9 ออฟ 0 ค่ะ 8,900 บาท สีเท่ากันนะคะ ชุดนี้แม็กใบพัดค่ะ ขอบ 20 นะคะ ใครหานะคะ นี่เลยค่ะ ล้องานไทยค่ะ ยางดอกแน่นๆเลยนะคะ 265 50 20 ปี 21 นะคะ เอาไปใช้ยาวๆเลยค่ะ ยางไทยนะคะ ชุดนี้ราคาอยู่ที่ 9,500 บาทนะคะ 9,500 บาทค่ะ ชุดนี้แม็กการยก SUV กว้าง 9 ออฟ 0 ค่ะ ยางปี 23 นะคะ ใครหานะคะ ดอกยางแน่นๆนะคะ ชุดนี้เลยนะคะ ยางปี 23 ค่ะ 265 60 18 นะคะ ชุดนี้ราคาอยู่ที่ 8,900 บาทค่ะนะคะ 8,900 บาทนะคะ ชุดนี้นะคะ แล้วก็มีชุดนี้ค่ะ เป็นล้องานโปรแม็กนะคะ นี่ค่ะ ล้องานนะคะ ใครหานะคะ สีนี้นะคะ นานๆทีเข้านะคะ ยางนิโตะค่ะ 265 60 18 ค่ะ ดอกยางแน่นๆเลยนะคะ ชุดนี้นะคะ ล้องานโปรแม็กด้วยนะคะ นี่ค่ะ ชุดนี้ราคาอยู่ที่ 9,500 บาทนะคะ นี่ค่ะ งานโปรแม็กนะคะ 9,500 บาทค่ะ ชุดนี้นะคะแม็กเวลเงาๆเลยนะคะ ยาง 255 50 18 นะคะ ยางเซ็ตนะคะนี่ค่ะ ยางปี 21 นะคะ เอาไป 7,900 บาทนะคะ ล้อเวลเงาๆเลยนะคะ นี่เลยค่ะ รอบนี้นะคะ ใครหาแนวไหนนะคะ จัดให้เลยนะคะร้านแล้วก็มีล้อเปล่าอีกนะคะ อันนี้เป็นล้อใหม่ตัวโชว์ค่ะ ขอบ 16 นะคะ ล้อใหม่ตัวโชว์ขอบ 16 ค่ะนะคะ ขอบ 16 นะคะ ใครหานะคะ ล้อใหม่ตัวโชว์นะคะ เป็นล้อออฟโรดนะคะ ขอบ 16 ค่ะ เอาไปล้อใหม่ตัวโชว์ค่ะ 7,900 บาทนะคะ ใครหานะคะ ได้ล้อใหม่เลยนะคะ ไม่ได้ผ่านการยิงน็อตเลยนะคะ 7,900 บาทค่ะ มี 2 ลายนะคะ มีลายนี้ด้วยนะคะ ล้อใหม่ตัวโชว์นะคะ มีแค่นี้เลยนะคะ ราคานี้คือ 4 ล้อนะคะ เป็นล้อเปล่านะคะ ขอบ 16 นะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็ 7,900 บาทนะคะ เป็นล้อออฟโรดค่ะ ล้อใหม่ตัวโชว์นะคะ นี่ค่ะ มี 2 ลายนะคะ เป็นล้องานไทยทั้งคู่เลยนะคะ ใครหานะคะ ล้อเปล่าออฟโรดขอบ 16 นะคะ 7,900 บาทค่ะ นี่เลยนะคะ ร้านพูรุนยางแตกนะคะ สนใจติดต่อได้ที่เบอร์นะคะ 095 119 9659 นะคะ หรือว่าแอดไลน์ได้ที่เบอร์นี้เลยนะคะ 095 119 9659 นะคะ ร้านอยู่ลำลูกกาคลอง 7 จังหวัดปทุมธานีนะคะ หรือว่าใครอยากจะมาดูมาชมของที่หน้าร้านนะคะ เข้า Google แล้วก็พิมพ์ว่าร้านพูนลูนยางแตกนะคะ GPS มาถึงหน้าร้านเลยนะคะ นี่ค่ะ หน้าร้านนะคะ รับเทิร์นล้อเดิมล้อแต่งทุกสภาพเลยนะคะ เทิร์นล้อราคาก็จะลดลงอีก ราคาก็จะถูกลงอีกจากที่แจ้งนะคะ ต่างจังหวัดค่ะ มีบริการส่งขนส่งทั่วไทยนะคะ มีค่าส่งแล้วก็ไม่มีปลายทาง นะคะ นี่เลยนะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ ร้านพูลูนยางแตกค่ะ ขอบคุณค่ะ